เรามาถึง เรียกอะไร จากเกาะนู้นนะครับมาถึงเกาะนี้ 4 กิโล เป็นเนี่ยฮะ เป็นนี่นะครับโอ้เนี่ยครับกลางทะเลเลย นี่ เนี่ยครับน้ำเริ่มลดเราจะเห็นเป็นสันหลังมังกรแต่มันเป็นในนั้นนะครับที่เราจะเจอ ว้าวสวยมาก <laughs> นี่พระเอกของเรื่องครับ <laughs> รีวิวครับเสียโจ้เสียโจ้ในกิมยง
นี่ครับนี่ครับ
เนี่ยเสียโจ้ present เลย
มันไม่ใช่ทราย
เย็น
มันคือหอย
หอยฮะอยู่กลางทะเลห่างจากฝั่งประมาณครึ่งชั่วโมง
เป็นเนินสันหอย
โดยเรือ สันหอยนะครับเนี่ย
หอยล้วนๆ
ถ้าน้ำ ครับในเดือนหนึ่งนะครับเรากำลังหมักขอบคุณมากลูก ในเดือนหนึ่งนะครับน้ำจะคือ15วันเนี่ยน้ำจะขึ้นลงตามข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ขึ้นลงนี่สัน ไม่ใช่แล้วก็คือสมมติว่า ข้างขึ้นเนี่ยวันที่15ใช่ไหม น้ำขึ้นใช่ไหมครับ ก็ที่ที่สุดก็คือสูงน้ำลงต่ำสุด ลงต่ำสุดนี่ผมลงนะครับ ลงต่ำสุดตรงอย่าสันทรายไหมครับ ลงต่ำสุดตรง วันที่15หรือว่าวันฟูลมูนเงี้ยนะฮะ ก็จะบวกลบในวีคหนึ่งจะบวกลบไป คือลงสูงสุด ต่ำสุดเนี่ย3 ชั่วโมงเนี่ยจะมีเห็นสันทรายที่เรายืนอยู่กลางทะเลนะครับ แล้วก็เนี่ย เกาะนี้ทางนี้ผมลงจากเรือแล้วนี่เรือที่พาเราไปครับ ก็ประมาณว่า มันจะเป็นสันดอนเนี่ยสันดอนยาวสวยมาก สวยมากก็คือ ในวันที่10สมมติว่ามี full moon party วันที่15ข้างขึ้นหรือข้างแรมน้ำจะลงสูงสุด3 ชั่วโมง คือหมายถึงว่ายาวที่สุดคือนานที่สุดยาวนานที่สุดคือสันทรายเนี่ยจะสูงขึ้นมาสันหอยนะครับไม่ใช่ทรายนะครับเนี่ย มันจะ3 ชั่วโมง ระยะทางก็4 กิโลครับเนี่ยเห็นคนอยู่ไกลๆไหมครับ ก็เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู3 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็ ในระหว่างวันที่15เนี่ยบวกลบไปหน้าหลังนะ ก็จะมี2 ชั่วโมง1 ชั่วโมงลดลงมาก็คือในเดือนหนึ่งจะเกิดขึ้น2 ครั้งข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็ ในวันหนึ่งก็จะเกิดขึ้น2 ครั้งคือรอบของมันประมาณสัก12 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยที่เราต้องมาช้าตอนนี้มัน4:15เพราะเนื่องจากว่าเราต้องรอให้น้ำลงมา ที่นี่จะมี ว้าวว้าวจะมีนี่ผมยืนอยู่กลางทะเลนะครับ จะมีวัสดุมี ที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานานแล้วครับ หลายหลายหลายปีมาแล้วแต่ว่าที่ ก็ต้องทำโปรโมทรถท่องเที่ยวก็ตั้งชื่อมัน ที่แบบนี่หมวกหาย ตั้งชื่อมันครับเราตั้งมันว่า สันมังกรนะมังกรเป็นเยอะสันหลังมังกร ก็คือเป็นหลักการนะครับ ว่าถ้าเราไปท่องเที่ยวที่ไหน พวกไกด์พวกอะไรเหมือนผมไปจีนก็จะตั้งเขาเรียก legend ตั้งตำนานเล่าเรื่องเหมือนที่เกาะหนูเกาะแมวของเราสร้างนิยายขึ้นมาหรือว่า ก็วัดเซ อะไรดีอ่ะเก้าเซ้งใช่ไหมครับ เดี๋ยวน้ำจะลงเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะถ่ายระยะเดี๋ยวจะบทซีนนี้แล้วก็ปิดไปก่อน นี่อยู่กลางทะเลครับถ้าเกิดมาก่อนหน้านี้นะไม่ได้ครับ จะท่วมหัวมิดนะครับนี่ยืนอยู่กลางทะเลครับเดินลงไปทางซ้ายนี่ทะเลลึกครับ ทางขวาทะเลลึกครับนี่เห็นไหม นี่ทะเล <laughs> คือ มันเป็นสันของ หอยนะครับตกมันมา หลายหลายร้อยปีแล้วนะครับนี่คือสตูลครับตาเขียวโพครับ เวลา4 โมง